น่าได้ยิน ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไปแล้วนะคะเดี๋ยว โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
อ่าขอต้อนรับน้องอัพนะคะแล้วก็น้องแบงค์จากตัวแทนนักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์
ครับผมก็UpPoompatครับผม
ครับผม ผมแบงค์ณัฐวัฒน์ครับ
อืมอยากให้โอ้โหเรียกว่าเป็นหนังสยองขวัญที่แฟนๆรอคอยเนาะของค่ายไฟสตาร์อยากให้พูดถึงหุ่นพยนต์หน่อยค่ะว่ามัน เกี่ยวกับอะไรคะ
อ๋อก็เกี่ยวกับหุ่นยนต์นะฮะในโลกอนาอ๋อ
นั่นไม่ใช่ หุ่นพยนต์
อ๋อ อ๋อ
หุ่นพยนต์
อ๋อหุ่นพยนต์ครับหุ่นพยนต์เนี่ยก็เป็น เหมือนเครื่องรางของขลังที่มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งก็คือมีมานานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินคำว่าหุ่นพยนต์เท่าไหร่เพราะว่ามันก็หายไปตามกาลเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่จากที่ฟังพี่ไมค์เล่ามานะครับผมแล้วก็ไปค้นหาเพิ่มเติมเล็กน้อยก็แบบว่าหุ่นพยนต์เนี่ยก็จะมีทั้งสายขาวและสายดำใช่ไหมครับหุ่นพยนต์สายขาวเนี่ยก็จะเป็นหุ่นพยนต์ที่แบบว่าเหมือนสามารถสร้างมาจากอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นดินดินเหนียวเป็นฟางเป็นใบไม้พันเชือกอะไรเงี้ยแล้วก็ปลุกเสกลงไป ก็จะกลายมาเป็นหุ่นพยนต์ซึ่งหุ่นพยนต์เนี่ยมีหน้าที่ในการแบบปกป้องรักษาคุ้มครองหรือว่ามีการรับเคราะห์แทนอะไรอย่างนี้ก็ทำได้ครับผมแต่ว่าถ้าเป็นสายดำเนี่ยเราก็สามารถที่จะ สั่งให้หุ่นพยนต์ไปทำลายหรือว่าไปหาใครก็ได้อะไรอย่างนี้เช่นกันครับ
ส่วนตัวทั้งอัพแล้วก็แบงค์รู้จักหุ่นพยนต์มาก่อนที่จะเล่นหนังเรื่องนี้ไหมคะ
ตัวแบงค์เองแบงค์ไม่รู้จักมาก่อนครับแต่ว่าพอได้เล่นเรื่องเนี้ยหุ่นพยนต์แล้วเขาก็อธิบายมาว่ามันคืออะไรคืออะไรอย่างเงี้ยผมก็ไป research ไปหาข้อมูลมาแล้วก็เพิ่งรู้ว่าเออมันมีจริงๆว่ะ
อืม เหมือนกันครับตอนแรกได้ได้ได้เรื่องย่อมายังอ่านว่าหุ่นยนต์อยู่เลยครับตอนแรก <laughs> เพราะว่า เพราะว่าพออ่ะก็ก็ก็เอาไป search ตอนแรกอะไรเงี้ยครับก็อ๋อหุ่นพยนต์มันตอนแรกอ่ะเข้าใจว่าเป็นเหมือนแบบว่าเหมือนลูกกอกเหมือนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอแต่พอได้มาได้ไปดูจริงๆแล้วก็แบบว่า
อืม
พี่ไมค์ก็มาเล่าให้ฟังแล้วพี่ไมค์ที่เป็นผู้กำกับเนาะครับก็ อ่ะเข้าใจมากขึ้นว่าหุ่นพยนต์คืออะไรอะไร
อืม
ว่าด้วยสมัยด้วยแหละพี่คือ
ยุคสมัย
อืม
ใช
เนาะเราก็ไม่คิดว่าทุกวันนี้มันยังมีอยู่อีกหรออะไรใช่ไหม
่
ครับก็เออแต่ผมไปดูมามันก็ยังมีนะหมายถึงว่าแต่ว่าก็น้อยน้อยมากๆแล้วอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ มีมี
อ่ะในเรื่องแต่ละคนเรียกว่าบทบาทท้าทายมากอย่างอัพเรียกว่าเรื่องนี้ท้าทายมากกับการเล่นเรื่องนี้บทบาทของอัพเป็นยังไง
ก็ รับบทเป็นเต้ครับผมเต้เนี่ยก็จะเป็น เด็กวัดเนี่ยแหละที่หลวงตาเก็บมาเลี้ยงอะไรอย่างงี้ครับผมซึ่งเต้เนี่ยเป็นเด็กพิเศษแล้วก็ ตัวเต้เองเนี่ยเป็นคนที่ความความจำดีมากแล้วก็บวกกับที่ว่าอยู่ในหมู่บ้านที่เป็น เขาเรียกว่าศรัทธาแล้วก็เชื่อในเรื่องของหุ่นปั้นอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะมีความแบบว่าได้เห็นพี่เจตเนาะรับบทโดยพี่นิกคุณอาทิตย์นะครับก็แบบว่าเป็นช่างปั้นประจำหมู่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบแบบชอบปั้นชอบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเต้ก็จะมี กระเป๋าที่ใส่ดินเหนียวคู่ใจสุดคู่ใจสุด
คู่ใจ อ่า
อืม
ๆเดินเข้าเดินเข้าฉากปุ๊บทีม art เดินชาร์จเลยเสียบกระเป๋าแปะ นะฮะครับผมก็เอาจริงๆเราก็เวิร์กช็อปกันมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ยากมากครับผมได้มีโอกาสได้ไปที่ เอ่อ Foundation ตรงแถวปิ่นเกล้าอะไรเงี้ยครับก็ก็ได้ไปคุยกับน้องๆคุยกับผู้อำนวยการก็แบบว่าทำให้เราได้เข้าใจว่าเข้าใจมากขึ้นเยอะมากๆจริงๆครับว่าแบบว่าเออแบบ ความคิดเป็นยังไง thinking process เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เอาจริงๆนอกจากที่จะได้นำมาใช้ต่อ มาทำเป็นตัวละครเต้แล้วเนี่ย ก็ research เยอะมากกับพี่ไม้แล้วก็กับ acting coach นะก็แบบว่า นานมากกว่าจะได้ตัวละครเตะที่ที่ ทุกคนแบบว่าจะได้เห็น
อืมอืม
ก็เรียกได้ว่าผ่านผ่านอะไรมาเยอะมากๆแล้วส่วนตัวคือดีใจมากที่ได้มีโอกาสได้ไปคุย
อืม
กับน้องๆกับผออะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
เป็น คือนำมาใช้ในในในภาพยนตร์ก็คือส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเราดีใจที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้เราเราได้เราได้เข้าใจ เขามากขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยครับ
คือเด็กภายนอกคนอาจจะมองว่าเขามีความผิดปกติจริงๆเขามีความพิเศษเขามีความพิเศษหลายๆอย่างที่หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจใช่ไหมคะ
เขาน่ารักมากครับพิเศษครับอืม น่าน่ารักมากๆครับน่ารักมากๆทุกคนคือแบบ caring มากๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ก็ดีใจที่ได้ไป ครับ
น้องแบงค์ล่ะคะรับบทเป็นใครคะ
รับบทเป็นเนนคุณครับเนนคุณตัวเนนคุณมันก็จะเป็นเป็นหัวโจกหัวโจกในวัดเลยว่าแบบ เต้ก็เป็นลูกน้องของของตัวเนนคุณเองด้วยเหมือนกันใช่ครับก็คือคนในวัดเด็กในวัดอ่ะจะกลัวรวมถึงตัวเต้เองด้วยแล้วก็มีเนนเนนเนนอื่นๆด้วยเหมือนกันก็คือเป็นหัวโจกเลยหัวโจกเลยนิสัยก็จะเป็นคนห้าวๆครับแล้วก็คือทำตามอารมณ์แล้วก็เป็นคนรักเดียวใจเดียว
เออ
อ่าแต่ก็ต้องดูว่ารักเดียว
ต้องรอติดตามต้องรอติดตามต้องรอติดตาม
เนนคุณรักเดียวใจเดียวคือยังไง
เฮ้ยผมพูดอะไรไม่ได้เลยอะ วันที่เก้ามีนาคมนี้
ไลฟ์ซะด้วยสิอันเนี้ย
อันนี้ไลฟ์สดนะ
ครับผม
อ่าก็เรียกว่าทั้งเนนคุณแล้วก็อัพนี่ก็คือจะอยู่ในกลุ่มก๊วนก้อนเดียวกันไหมคะที่เจอกันบ่อย
ไกลๆครับไกลๆก็ก็อยู่ในหมู่บ้านนี้แหละอยู่ในหมู่บ้านนี้เดียวกันอยู่ในวัดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆอืม พอเป็นเรื่องลี้ลับหุ่นพยนต์อย่างเงี้ยบางทีเราเข้าฉากเงี้ยมันมีเคยมีเจออาถรรพ์หรือว่าอะไรบ้างไหมในกอง
ส่วนส่วนตัวผมไม่เจอแล้วก็ไม่อยากเจอด้วยครับผมยังยืนยันคำเดิมอยู่นะเจอไหมไม่
แต่แต่พี่ไม่เจออะแต่ผมอะได้ยินเสียงเว้ย
จริงเหรอ
เออ
ที่ไหน
ตรงตรงลานพระพุทธรูปอะ ที่พระพุทธรูปพระพุทธรูปเยอะๆอะ
อ๋อ วัดโกกแก้วใช่ไหมฉะเชิงเทรา
อ่านั่นแหละ
ได้ยินเสียงอะไรคะแบงค์
เราต้อง เราเราต้องไปนั่งตรงนั้นคนเดียวเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงเดิน
อ่า
อืม
สองข้างปุ๊บอะไรเนี้ยเราก็ผมก็บอกพี่ปอนพี่ปอนตอนถ่ายตอนนี้เลยได้ไหม <laughs> เขากำลังเซตไฟอยู่อะพี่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 เอาเลยก็ได้ถ้าได้ปุ๊บพี่บอกผมเลยแบบผมเดินไปบอกพี่ปอนอย่างเงี้ยประมาณสองรอบอะ
แต่พี่ปอน
แล้วก็ต้องทำตามหน้าที่
<laughs>
<laughs> ผมก็นั่งนั่งนั่งอย่างเงี้ยแบบ เฮ้ยอย่างเงี้ย
เออเออ ส่วนใหญ่มันคือฉายฉากกลางคืนใช่ไหมคะ
ผม มีหมดเลยนะความจริงก็ทั้งกลางวันกลางคืนเลยครับผม
ใช่ มีมีหมดเลย
เออทำอาไม่เจอกับเขาบ้างเหรอ
ไม่เอาครับผม <laughs> ไม่ต้องถามเลยไม่เอาครับผมไม่เอาไม่เอาเลยครับผม
ต้องเจอ ต้องเจอแล้วแหละ
เรา
ขนาดไปถ่ายผมยังไม่ใส่คอนแทคเลนส์ไปเลยครับเพราะผมกลัวมองเห็น
ว่า ป้องกันจะได้ไม่เห็นอะไรชัด
ใช่ใช่ให้มันเบอร์เบอร์ไปเลยครับปล่อยเบอร์ไปเลยครับ
คืนนี้ไง
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาครับเอ้ยแต่คนที่เจอแบบจริงจังเลยอ่ะคือพี่นิกครับพี่นิกคุณาทิพย์ครับพี่นิกรับบทเป็นเจดใช่ไหมฮะเจดก็จะเป็นแบบช่างปั้นในหมู่บ้านอย่างเงี้ยครับพี่นิก
<laughs> อืม
เขาจะมีคือนอกจาก location ที่เป็น location จริงแล้วอ่ะเพราะว่าพี่ไม้ไม่ชอบเซต
ๆอืม
พี่ไม้ชอบของจริง
ไป เออ
เรียวเลย
ซึ่ง ซึ่งแบบอ่ะอย่างอย่างฉะเชิงเทราอย่างเงี้ยสำนักสงฆ์อาจารย์ชวนอย่างเงี้ยก็จะมีหุ่นปั้นเยอะมากแล้วก็แบบว่าข้างในก็จะมีแบบว่าการใส่กระดูกของผู้เสียชีวิตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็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 หลอนหลอนมากในระดับหนึ่งเลยครับกลางวันยังหลอนเลยครับ
หลอนดีเดิน
หลอนสุด
เดินไปเห็นเห็นเห็นพระพุทธรูปอ่ะนึกว่าคนจริงๆนั่งอ่ะ
ๆเออหลอนหลอนสุดๆจริงๆแล้วก็
ถ้าถ้าใครได้มีโอกาสไปอ่ะเราได้เห็นของจริงอ่ะคือจะรู้สึกแบบขนลุกเลยอ่ะผมเห็นแว็บแรกปุ๊บผมขนลุกปั๊บเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วบรรยากาศมันคือแบบสุดๆเหมือนกันนะ
อืม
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 ก็แบบว่าพี่นิกก็แบบว่าต้องต้องท่องบทสวดปลุกหุ่นพยนต์ซึ่งบทสวดก็เป็นบทสวดจริง
อ่ะ อืม
ก็คือแต่เป็นฉบับย่อใช่เป็นฉบับย่ออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าย่ออ่ะก็ก็คือหมายถึงว่าสวดครบแล้วอ่ะ
จริงหมดเลย
ก็คือก็คือไปสวดในในฉากก็คือสวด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 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมกลับมาก็แบบว่า กลับมาที่พักเขาก็เปิดเหมือนเปิดทีวีไม่ติดแล้วเห็นภาพสะท้อนในทีวีอ่ะเป็นแบบเงาอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาก็เลยออกเลยตอนตีสอง
ไม่ถ่ายต่อแล้ว
<laughs> ถ่ายถ่ายครับถ่ายถ่ายถ่ายแต่หมายถึงว่ากลับมาแล้วกลับไปพักแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็ออกเลยครับย้ายที่เลยครับ
อืม
ผมนี่ถึงที่พักอาบน้ำเสร็จอ่านบททำอะไรเสร็จหลับกรุ๊บเลยนะ <laughs> ไม่สนใจใครนะ
ฉากไหนที่ยากที่สุดสำหรับทั้งคู่คะที่แบบโอ้โหจำไม่ลืมเลย
โอ้ยผมคือคือผมอะรู้สึกว่าฉากที่ยากหรือฉากที่ประทับใจคือเชื่อว่าเชื่อว่าเชื่อว่าก็มีผมก็มีเหมือนกันทุกคนมีเหมือนกันแต่ว่าพูดจริงๆเลยว่า
อืม
บอกไม่ได้
โอ้ต้องไปดูเออ
ไอ้นี่พูดจริงๆไอ้นี่พูดจริงๆพูดจริงๆคือมันมีแน่นอนอะฉากที่ยากหรือฉากที่ประทับใจอะไรเงี้ย มันมีมันมีเลยแล้วมีเยอะด้วยเอาจริงๆแต่ว่า
spoil ไม่ได้ต้องไปดูในโรง
อยากให้อยากได้ให้เข้าไปติดติดตามดูในโรงดีกว่าวันที่เก้ามีนาคมนี้
จะได้รู้ว่าประทับใจฉากไหนบ้าง
จริง
แม้เขาพูดเหมือนมีอะไรตลอดเลย
จริง จริงเราสองคนก็ผ่านอะไรกันมาเยอะโอ้โห
มันมี เออมันมันมีอะไรจริงๆแต่แค่เรายังพูดไม่ได้เลย
ใช่ครับ
อืมนอกจากความลี้ลับความสยองขวัญของหุ่นพยนต์แล้วมันมี การสอดแทรกเรื่องอะไร message ของหนังเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ความจริงผมเชื่อว่าทางพี่ไมค์ก็มีอยู่แล้วครับผมแต่ว่าหมายถึงว่าก็ขึ้นอยู่กับคนดูว่าจะ take out อะไรกับเรื่องเรื่องนี้เช่นกันครับ
อืม
ก็แต่ละคนก็อาจจะได้สิ่งที่ take out ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่อยากอยากแชร์คือ location location สวยมากเนาะ
อืม ไปตามกันได้ครับ
เออโบอ่องอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ที่ไหนบ้างคะ
กาญจนบุรีมีฉะเชิงเทราครับสระบุรีกาญจนบุรีอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีแบบว่าสำนักสงฆ์อาจารย์ชวนเนาะตรงตรงตรงฉะเชิงเทราแล้วก็วัดกกแก้วสระบุรีก็มีวัดถ้ำพระโพธิสัตว์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็ที่กาญจนบุรีก็จะมีโบอ่อง
อืม
แบงค์ชอบชอบไป
ชอบบวง
ชอบโบอ่องแน่นอน
ชอบบวงแต่ว่าไม่ชอบตอนกลางคืน
โอ้สุด
มันคืออะไรคะ
โอ้โห
ๆมันเป็นคือขับไปกาญจนบุรีใช่ไหมครับแล้วก็นั่งเรือออกไปอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งฮะก็คือใกล้ใกล้ติดกับชายแดนมากๆแล้วอะไรเงี้ยแต่สวยมาก
อืม
สวยมากคือแบบ หยิบโทรศัพท์ใช่เช้ากับเย็นอ่ะหยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปอ่ะแล้วแบบว่าหุยสวยมากอ่ะ
สวยตอนเช้า ใช่
วังเวง
ก็แบบว่าถ้าถ้ามีโอกาสก็อยากให้ไปมันเขามีพระธาตุโบอ่องด้วยครับก็เดินขึ้นไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เหมือนแบบว่า
ผู้หญิงผู้หญิงห้ามเข้าเพราะเขามีอาถรรพ์ของเขาเขาติดป้ายป้ายใหญ่เลย
ใช่เขาห้ามผู้หญิงขึ้นเพราะว่า อืมเขาเชื่อ ใช่ใช่เขาเขาเชื่อว่าแบบว่าเหมือนถ้าผู้หญิงขึ้นไปมันจะเกิดแบบว่าอาเพศมีแบบ
อืมอืมอืม
ฟ้าฝนคำราม
อืม
ทันใดอะไรอย่างเงี้ยเออ
ทำให้พื้นที่ตรงนั้นแห้งแล้งตรงบ่อนั้นเห็นเห็นเขาเขาบอกนะใช่ใช่แล้วก็ชาวบ้านชาวบ้านเขาบอกว่ามีผู้หญิงอ่ะเคย
ในระดับหนึ่ง ใช่ปะ
ก้าวก้าวไปเหยียบปุ๊บโดนฟ้าผ่าเลย
อืม
ก็มี
อันนี้คือความเชื่อเรื่องเล่าที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ เรื่องเล่า
ในสถานที่ที่ที่โบอ่องที่
ในสถานที่นั้น
อ่า
ไปถ่ายครับผมแต่ว่าถามว่าสวยไหมสวยมากอยากให้ได้ลองไปดูครับ
เรียกว่าเรื่องนี้ถ่ายทำคุ้มมากแต่ละสถานที่นี่แบบว่าไปเสาะหามาได้ยังไง
มาตอบมามาตอบมาให้ให้ทีมงานมาตอบดีกว่าให้ทีมงานมาตอบดีกว่า
<laughs> มาตอบเลย มาตอบเลย
ใช่ไหมนักแสดงยังเซอร์ไพรส์เลยใช่ไหม
นะฮะ เอ้ยคือจริงๆถ้าไม่ได้เล่นเรื่องนี้คงไม่มีทางได้ไปที่เหล่านี้เลยนะ
เซอร์ เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์
เออ
ไม่มีทางจริงๆแล้วแต่ละที่คือไม่มีอะไรเลยจริงๆครับแบบว่าสัญญาณโทรศัพท์ไฟฟ้าอย่างเงี้ยโบอ่องเงี้ยยังเป็นใช้โซลาร์เซลล์อะไร
มาก survival มาก
จริงสุดๆเหมือนกันครับแต่สนุกมากสนุกมากครับแล้วก็เอาจริงๆทีมงานทุกคนเต็มที่สุดๆคือบุกป่าฝ่าดงทำงานกันแบบ
โอ้โห ลองเรือด้วย <laughs>
สุดๆล่องเรือถือกล้องล่องเรืออะไรอย่างเงี้ยโอ้โหกว่าจะเข้าไปถึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็
จะตกแหล่ไม่ตกแหล่
โอ้สุดๆเหมือนกันครับ
เรียกว่าเป็นประสบการณ์การแสดงอีกเรื่องที่คุ้มค่าสำหรับในฐานะนักแสดงของเราทั้งคู่ด้วยเนาะ
ครับผมคุ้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 มจริงๆครับคุ้มมากครับคุ้มจริงๆครับ
คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเหมือนได้ไปเที่ยวด้วย
จริง
อุปสรรคล่ะคะจากที่บอกว่ามันเป็น location จริงที่เราไม่ได้เซตต้องไปมันต้องแน่นอนอุปสรรคมันเยอะมากในการถ่ายทำมันเป็นยังไงบ้างคะ
การถ่ายทำก็เอาเอาจริงๆก็ก็
เป็นไปด้วยความราบรื่นนะใช่เพราะว่าทุกคนก็
เป็นไปได้ด้วยดีนะครับผม
save save กันละกันด้วยใช่
ใช่ ก็แต่ก็ดูเดือดนะก็ดูเดือดนะแบบ
ดูเดือด
ถ่ายกันโหดโหดอยู่
คือกว่าจะเซตฉากหนึ่งได้กว่าจะเพราะว่า location มันไม่เอื้ออำนวยด้วยอ่ะ
อืมเพราะบาง บางโลอ่ะก็มีทำขึ้นมาใหม่ด้วยเช่นกันอะไรเงี้ยครับก็มี
อืม
แต่ไม่บอกหรอกให้ไปเดากันเองว่า
<laughs>
อันไหน
ภาพยนตร์เนาะ
<laughs> ครับผม
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะโอเคอยากให้อัพแล้วก็แบงค์ฝากเลยค่ะหุ่นพยนต์ว่า ทำไมคนดูถึงไม่ควรพลาดที่จะชมภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
เพราะว่ามันน่ากลัวมากๆครับ
เอ้ย
อย่างที่ภูวินบอกผมเห็นใน trailer แล้วว่าภูวินบอกว่า ในจอน่ากลัวขนาดไหนของจริงน่ากลัวกว่านั้นสิบเท่าครับ
จริง
อืม
ใน trailer เป็นยังไงเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เจอของจริงวันนี้แล้ว
ขนลุกจริงๆนะ
เอ้ยอีกสองวันวันที่เก้านะครับผม
อืม
เก้า
ก็เอาจริงๆดูหนังผีอะดูในโรงภาพยนตร์ยังไงก็มันกว่าเนาะได้อรรถรสกว่า
ใช่ มันมันกว่าดูในหน้าจอเล็ก
เออได้ภาพได้เสียงได้อะไรอย่างเงี้ยก็เชื่อว่าคอหนังผีหรือเป็นแฟนหนังผีอ่ะก็น่าจะ ก็น่าจะแบบว่า
ๆชอบอยู่อืม
ชอบกันครับผมส่วนใครที่กลัวเนี่ยไม่เป็นไรครับชวนเพื่อนไปดูได้ครับผม
กลัวไปด้วยกัน
กลัวไปด้วยกันครับหรือใช้เทคนิคผมได้ครับใช้กล่องป๊อปคอร์นบังตาครับ
อ่า
เนี่ยบังเงี้ย <laughs> อ่ะ
ก็เรียกว่าเป็นลายเซ็นของพี่ไม้ด้วยนะเรื่องความสย่องขวัญนี่ไม่ต้องห่วงเลย
ใช ใช่ครับผมก็เก้ามีนาคมนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์ก็อย่าลืมติดตามกันได้นะครับผมแล้วก็ไปดูกันเยอะๆอยากให้ได้ดูจริงๆครับเพราะว่าอะไรที่คุณคิดว่าใช่อาจจะไม่ใช่เสมอไปก็ได้
เออเออ
<laughs> คันปากมากเลยอ่ะ
ก่อน
อืมคันมากตอนนี้
ก่อนที่จะไปมีแฟนเพจเมาส์มาว่าอยากให้อัพกับแบงค์เมาส์ภูวินหน่อยทำไมเขาถึงบอกต้องให้เมาส์ภูวินอ่ะ
ทำไมอ่ะไม่มีอะไรนะภูวินน่ารักภู
ไม่มีอะไรใช่ไหม
น่ารักจริงๆพลังพลังเยอะ
วินน่ารักตั้งใจจริงๆสุดๆพลังเหลือ น่ารักตั้งใจ
นักแสดงในเรื่องคนไหนแบบว่ากลัวสุด
ผมนี่แหละมั้ง <laughs> เออผมนี่แหละมั้ง
กลัวสุดอะ พี่อัพ ถ้าถ้าถ้ากลัวผมคิดว่าเป็นพี่อัพนะ
เออ
เออพี่อัพกลัวกลัวที่สุด
ใช่ เพราะว่าพี่อัพพี่อัพเขาจะปฏิเสธทุกอย่างไม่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 เอาไม่เจอ
แบงค์
ไม่เอาไม่ไปไม่เดินไม่
ไม่มีไม่เอา
กลัวผีแต่เราเล่นหนังผีได้ได้เลยเนาะ
ไอ้ตอนอยู่กองอ่ะมันโอเคคนมันเยอะคนมันเยอะแต่ตัดออกมา
เออ
trailer มันน่ากลัวกว่าที่ถ่ายเยอะเลยนะ <laughs> เพราะว่าโอ้โห
น่ากลัวดิพี่พี่เห็นฉากหนึ่งว่าที่ผมเดินอ่ะเดินปุ๊บแล้วสะพานหักอ่ะปึ้งอันนั้นหักจริง
เออเออ เอาเหรอ
เออถ้าพี่เดินตอนนั้นพี่เดินออกไปแล้วไง
อ๋อ
แล้วปุ๊บผมเดินตามตามหลังไงแล้วมาหักกึกลงมา
อ๋อไอ้ที่มันข้ามมาใช่ไหมข้ามข้ามแบบ
ใช่
อันไม่ไม่ใช่อาถรรพ์อะไรใช่ไหมคะ
น่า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 จะน่าจะต่อรีบนิดนึงนะตอนนั้น
เขาน่าจะไล่ เขาน่าจะไล่ด้วยแหละ
เออดูแบงค์เป็นคนไม่กลัวอะไรเลยนะ
ผมหมอถามว่าเชื่อไหมผมก็เชื่อนะเอาจริงๆแล้วอะแต่ว่าพอเราอยู่ในสังคมทุกวันเนี้ยมันก็ลดลดทอนความเชื่อแต่พอเราไปเจอเจอของจริงอยู่สถานที่จริงเอ้าขนลุกนะ
อืม
ขนลุกขนลุก
เออเนาะ ใครๆก็ต้องแบบถ้าเจอของจริงบางทีมัน
ขนลุก
อืม
เนาะบรรยากาศมันให้ด้วย
ใช่
อ่าอ่าโอเคเรียกว่าวันที่เก้ามีนาคมนี้เนาะ
ครับผมทุกโรงภาพยนตร์ครับก็ขอฝากด้วยครับผมหุ่นพยนต์ครับ
ใช่ครับ
อืมอ่ะโอเควันนี้ต้องขอบคุณอัพแล้วก็แบงค์มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณคร
ครับผมขอบัคุณครับ
บ